ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมานะครับเนาะก็คือแบบว่าแจกรหัส Blox Fruits แบบฟรีๆนะครับหลายคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกในส่วนของรหัส Blox Fruits แบบฟรีๆนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีแจกแน่นอน 100% นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและหลายคนนะครับก็คงอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องรหัสนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ารหัสนะครับเนาะพี่มีเยอะมากๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็ได้ไปสุ่มมาเพิ่มด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับถ้าอยาก ไก่ต้านผลหมาจิ้งจอกงบ 9 บาทกำลังตีเผ่า V4 ขั้น 10 ด้วยมาสุ่มกันจะได้ไหม 50 บาทได้รหัสมาแล้วนะครับมาดูกันมีผลหมาจิ้งจอกจริงๆด้วยมีหมัดแวมไพร์ด้วยเลเวล 2,550 คุ้มมาก 50 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วร้าน DC Shop นะครับจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันขายทุกรูปแบบโมจิตื่นผลช้างผลเสือเผ่า V4 ครบทุกเผ่ามีบริการฟาร์มนะครับเนาะทุกอย่างหมัดแวมไพร์สมอเรือดาบคู่โอเด้งและกด game pass Roblox สุดคุ้มหากใครกำลังมองหาร้านดีๆกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาเลยได้ในส่วนของรหัสนะครับทุกคนก็คืออย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกรหัสแน่นอน 100% นะครับทุกคนและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสนะครับเนาะก็จะมีการแจกในคลิปนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ผลถาวรนะครับขอมาเลยนะครับว่าอยากได้ผลอะไรนะครับเนาะเคยขอมาตลอดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 90,000 คนดูก็รับไปเลยในส่วนของผลถาวร1ผลแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลถาวรแบบฟรีๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ทุกคนเลยนะครับเนาะคลิปไหนถึงนะครับก็มาทวงผลถาวรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับเนาะที่พี่พูดถึงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลถาวรนั่นเองนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และดูคลิปนี้ให้จบด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทำเท่านี้นะครับเนาะก็มีโอกาสลุ้นผลถาวรแล้วนะครับทุกคนถามว่าวันนี้พี่จะแจกรหัสไหนนะครับเนาะหลายคนถามมาแน่นอนนะครับเนาะก็คือสำหรับรหัสที่พี่แจกวันนี้นะครับก็เป็นรหัสที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นรหัสที่ตอนเปิดคลิปเลยนะครับเนาะก็จะแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้าอยากได้ในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนสำหรับรหัสหลายคนคงถามนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มีเงินเขียวนะครับเนาะ2,300,000เบลลี่นะครับแล้วก็เงินม่วงนะครับเนาะต้องขอโทษจริงๆนะครับที่แบบว่าไม่มีเงินเขียวและเงินม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของดาบนะครับเนาะที่แบบว่ามีมาให้นะครับทุกคนก็ไปทำเอาเองได้นะครับเนาะสามารถไปเก็บ mastery ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาก็จะมีทางด้านของกีตาร์นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโมจินะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นผลโมจินะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีหมัดครบทุกหมัดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่บางอันก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่ารหัสนี้นะครับพี่เพิ่งได้มาแล้วก็จะมาแจกให้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าถามว่าของในนะครับเนาะก็คือแบบว่าของในรหัสมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับของในรหัสนะครับก็ถือว่า1เลยมีดาบนะครับเนาะ2เลยมีเคียวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามี2อันนี้นะครับเนาะเราก็สามารถไปฟาร์มได้นะครับเนาะและสามารถไปปั้นต่อได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะเอาไปทำต่อได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนและก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเลเวลอยู่ที่ 2,450 นะครับเนาะก็ถือว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ตันแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารหัสนี้นะครับเนาะพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนถามว่าแจกฟรีนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็แจกฟรีให้ทุกคนเลยนะครับก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของในตัวก็จะมีทางด้านของผ้าพันคอนะครับเนาะแล้วก็มีกีตาร์ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสามารถไปฟาร์มต่อได้แบบชิวๆแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับถามว่าผลปีศาจมีอะไรบ้างนะครับสำหรับผลปีศาจนะครับเนาะก็ถือว่ามีอะไรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะก็มีผลปีศาจเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าติดรหัสไปให้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับผลปีศาจเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีผลพาด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีผลติดตัวไปก็พอสมควรเหมือนกันนะครับเนาะถ้าไม่ชอบผลโมจิตื่นนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าเอาผลพระก็ได้นะครับเนาะหรือว่าผลอื่นๆก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เรานะครับเนาะก็คือแบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะมาฟังกติกากันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าอยากได้รหัสตัวนี้นะครับต้องทำยังไงนะครับทุกคนสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเท่าไหร่ดีนะครับทุกคนเอาเป็นว่าประมาณ 5,000 คนดูแล้วกันอะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอาเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนาะกลัวแบบว่าไม่ได้แจกนะครับทุกคนก็คือ 5,000 คนดูคลิปนี้สุ่มแจกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าดูคลิปจบแล้วนะครับต้องคอมเมนต์คลิปนี้นะครับเพราะว่าการสุ่มพี่จะให้ AI สุ่มให้นะครับเนาะพี่จะไม่ได้สุ่มเองนะครับคอมเมนต์ไหนโดนจะได้ไปเลยนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าจะโดนใจหรือไม่โดนใจนะครับเนาะจะให้ AI สุ่มให้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับเนาะพี่จะแจกให้แบบนี้ละกันนะครับเนาะ1กดไลค์กดแชร์2ดูคลิปให้จบนะครับเนาะ3คอมเมนต์คลิปนี้นะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มเล่นๆก็ได้ผลแสงนะครับเนาะก็จัดไปเลยนะครับเนาะก็คือจัดเก็บเลยละกันนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับมีผลแสงแถมไปให้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าได้ผลแสงให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถามว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าในนี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรวางขายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรวางขายนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสนะครับที่แบบว่าพี่จะมาแจกวันนี้นะครับทุกคนหวังว่าจะมีคนอยากได้ละกันนะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่ก็เพิ่งได้มานะครับเนาะถามว่าพี่จะเล่นตัวไหนนะครับทำไมพี่แจกเยอะจังนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าพี่มี ID หลักของพี่อยู่นะครับที่แบบว่าเล่นประจำอยู่นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกรหัสแบบนี้ให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าทุกคนอยากได้พี่ก็จะให้เรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่ารหัสมันก็ไม่ได้แพงนะครับเนาะก็คือไปซื้อมารหัสตัวนี้นะครับก็ประมาณ100 200นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้ทุกวันเลยนะครับเนาะมีคนอยากให้พี่แจกรหัสทุกวันหรือเปล่านะครับถ้าอยากให้พี่แจกก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะหรือว่ายอดวิวดีเดี๋ยวพี่มาแจกทุกวันให้แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย